สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนนะครับ ถ้าพูดถึงแบรนด์ BGVP ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอย่างแน่นอน และในวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับ BGVP DX7 ชุดหูฟังเอียบัดระดับเรือธง รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง BGVP รายละเอียดจะเป็นไงเรามาติดตามไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยครับ BGVP DX7 เป็นชุดหูฟังเอียบัดระดับเรือธงที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดจากรุ่น DX3 DX5 DX6 จนได้ออกมาเป็นชุดหูฟังเอียบัด DX7 ที่ภายในตัวหูฟังครับเขาจะประกอบด้วยไดรเวอร์ Dynamic ขนาด 14.2 มิลลิเมตรโดยภายในตัวหูฟังครับเขาจะใช้ไดอะแฟรมที่ทาง BGVP ได้ทำการพัฒนาขึ้นมา เป็นไดอะแฟรมแบบ 3 ชั้น โดยชั้นแรกครับจะเป็นไดอะแฟรมแบบ PET โดยชั้นที่ 2 จะเป็นเนื้อคาร์บอนนาโน และชั้นที่ 3 จะเป็นเนื้อแบบ PU คาร์บอนคอมโพสิต เป็นไดอะแฟรมที่มีน้ำหนักเบา และมีความยืดหยุ่นสูง แถมภายในตัวหูฟังครับเขายังปรับโครงสร้างการจัดวางตัวไดรเวอร์ให้มีความกระชับเมื่อเทียบกับโครงสร้างแบบ BGVP DX6 ในรุ่นก่อนทำให้ตอบสนองเสียงในย่านเบสได้เป็นอย่างดี เนื้อเบสจะลงได้ลึก เวทีเสียงจะมีความกว้าง และแถมยังดึงรายละเอียดของเสียงในแต่ละย่านออกมาได้อย่างชัดเจน และในส่วนของการออกแบบชุดหูฟัง BGVP DX7 ตัวหูเป็นแบบเอียบัดขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี CNC เป็นวัสดุโลหะเงาวาว ตัวบอดี้มีความเป็นพรีเมียมสมกับระดับเรือธง บวกกับการออกแบบที่สวยงาม ด้วยการตัดลวดลาย 3 เส้นหน้าบริเวณลำโพงของตัวหูฟัง โดยด้านหน้าของตัวหูฟังจะมีโลโก้ BGVP สกรีนบางๆ อยู่ด้านหน้าหูฟังนะครับ โดยตัวหูฟังจะมาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ MMCX ทำให้รองรับการเปลี่ยนสายได้ และอีกหนึ่งจุดเด่นของ BGVP DX7 ซึ่งจะเป็นหูฟังที่สามารถเปลี่ยนแนวเสียงได้จากท่อฟิลเตอร์ โดยจะมีให้เราเลือกใช้ด้วยกัน 2 สีนะครับผม ได้แก่ท่อสีเงินที่ติดมากับตัวหูฟังอยู่แล้ว โดยจะให้แนวเสียงที่มีความ balance เสียงแหลมและเสียงร้องเป็นธรรมชาติใสชัดเจน ซึ่งจะเหมาะกับเพลงแนวป๊อป เพลงที่เน้นเสียงร้อง และเพลงตลาดทั่วๆไป และท่อสีน้ำเงินที่จะช่วยเพิ่มความกระชับในย่านเบสให้เนื้อเบสมีความแน่นมากขึ้น เหมาะสำหรับแนวเพลงที่เน้นจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นป๊อป ฮิปฮอป ล็อก และเพลงตลาดทั่วๆไป และในส่วนของสายสัญญาณที่ทาง BGVP ได้ให้มาครับ เป็นสายสัญญาณเนื้อทองแดงชุบเงินเกรดพรีเมียม ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับ DX7 เนื้อทองแดงมีความบริสุทธิ์ไร้ออกซิเจนทำให้สามารถขับสัญญาณเสียงได้อย่างลื่นไหล และพิเศษสุดๆครับ ตัวสายครับสามารถถอดเปลี่ยนหัวสัญญาณได้ โดยจะมีหัวสัญญาณแบบ 3.5 มิลลิเมตรขนาดมาตรฐาน และแบบ balance 4.4 มิลลิเมตรให้เราได้เลือกใช้ โอเคครับเพื่อนๆ ได้เวลามาแกะกล่อง BGVP DX7 กันแล้ว มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง และเมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับ เราก็จะเจอกับการ์ดคู่มือการใช้งาน ถัดมาครับเราก็จะพบกับกล่องเก็บหูฟังแบบหนังสีขาวดูพรีเมียม และเมื่อเปิดออกมาครับเราก็จะพบกับตัวหูฟังอยู่ภายใน เรามาดูที่ตัวหูฟังกันก่อนนะครับ เมื่อได้ลองจับตัวหูฟังเป็นครั้งแรกครับ ผมรู้สึกได้ถึงความพรีเมียมของการออกแบบตัวหูฟัง ที่ทาง BGVP ได้ออกแบบมา ตัว body หูฟังเรียบเนียนมีความเงาวาว ด้านหน้าหูฟังจะเป็นลักษณะก้านยาว และมีสกรีนโลโก้ BGVP อยู่ทางด้านหน้า บวกกับลวดลายการออกแบบที่สวยงาม บริเวณลำโพงของตัวหูฟัง ถือว่าเป็นชุดหูฟังเอียบัดที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามลงตัวเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน และในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆที่ทาง BGVP ได้ให้มาก็จะมีสายสัญญาณแบบ MMCX 1 เส้น ที่เนื้อสายจะหุ้มด้วยวัสดุยางใสเกรดคุณภาพ มองเห็นเนื้อทองแดงด้านในได้อย่างชัดเจน โดยตัวสายจะมาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ 3.5 มิลลิเมตรแถมยังมีหัวสัญญาณแบบ balance 4.4 มาให้เปลี่ยนอีก 1 ตัว รวมไปถึงท่อฟิลเตอร์สีน้ำเงินอีก 1 คู่ ชุดสำหรับเกี่ยวหูอีก 1 ชุด รวมไปถึงชุดจุกฟองน้ำที่ให้กันมาจุกๆ 3 ชุด และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ BGVP DX7 แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น โดยในส่วนของแนวเสียง BGVP DX7 เมื่อได้ลองฟังผ่านฟิลเตอร์ท่อสีเงิน เนื้อเบสจะมีความนุ่มกระชับ ลงได้ลึกคืนตัวไว เป็นเนื้อเบสที่มีความพอดี มีจังหวะฟังได้แบบสบายๆ เสียงในย่านแหลมจะมีความเด่น สามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายเสียงแหลมลากไปได้ไกลแอบมีประกายเล็กน้อย บวกกับเสียงร้องที่ให้ความชัดเจนเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะเสียงร้องของผู้หญิงที่มีความใส อุ่น ฟังสบาย เนื้อเสียงไม่บางจนเกินไป และในส่วนของเวทีเสียงครับ จะมีความกว้างให้มิติที่โอบล้อม แถมยังแยกระยะของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน และในส่วนแนวเสียงของ BGVP DX7 ของท่อฟิลเตอร์สีน้ำเงิน เนื้อเบสจะมีความแน่นกระชับกว่าท่อฟิลเตอร์สีเงินทำให้ฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุก โดยเฉพาะเพลงแดนซ์ฮิปฮอปและเพลงร็อกที่จะมีจังหวะที่กระชับขึ้น เนื้อเบสจะมีความหนา และขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ และในส่วนของเสียงในย่านแหลม ยังสามารถดึงรายละเอียดของเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมลากไปได้ไกล เนื้อเสียงร้องมีความใสชัดเจนเป็นธรรมชาติ รวมไปถึงเวทีเสียงที่มีความกว้างแยกมิติได้อย่างชัดเจน โดยรวมนะครับ เมื่อผมได้ลอง BGVP DX7 มาระยะหนึ่ง ความรู้สึกอย่างหนึ่งเลย เป็นชุดหูฟังเอียบัดที่มีการจูนเสียงได้อย่างลงตัว โดยจุดเด่นที่ให้รายละเอียดของเสียงร้องและเสียงแหลมที่มีความชัดเจน แถมยังเป็นชุดหูฟัง 2 แนวเสียงที่เลือกปรับแต่งได้ผ่านท่อฟิลเตอร์ บวกกับการออกแบบตัวหูฟังที่มีความสวยงาม ดูเป็นพรีเมียมมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ บวกกับสายสัญญาณคุณภาพที่ทาง BGVP ได้ให้มา แถมยังสามารถเปลี่ยนหัวสัญญาณได้ทั้งแบบ 3.5 มิลลิเมตรและแบบ balance 4.4 เรียกได้ว่าครบจบในตัวการใช้งานของตัวหูฟัง ถือได้ว่าเป็นตัวจบของสายเอียบัดเกรดพรีเมียมในราคาสุดคุ้มที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ หากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิว BGVP DX7 ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองซื้อไปฟังแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้าง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ